สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการ IPM Update กับลูกปลาสิบโปไทยค่ะ และในวันนี้นะคะ ลูกปลาก็มีเรื่องราวข่าวสารงานอีเวนต์ดีๆ มาฝากคุณผู้ชมมากมายเลยล่ะค่ะ จะมีข่าวสารอะไรมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้บ้างนั้น ไปชมพร้อมๆ กันเลยค่ะ
L'Oreal Paris จัดงาน L'Oreal Paris Worth It Event สุดยิ่งใหญ่ ตอกย้ำจุดยืนที่มีมาอย่างยาวนานในการส่งเสริมและสนับสนุนให้ทุกคนเชื่อมั่นในคุณค่าของตัวเอง และชวนทุกคนมาฉลอง คุณค่าที่เราทุกคนคู่ควรไปด้วยกัน โดยมีคุณชมพู่อารยาเอฮาเกต พร้อมสมาชิกใหม่ของครอบครัว L'Oreal Paris ได้แก่ คุณพีพีกฤษฏ์อำนวยเดชกร และคุณนิชา ณัฐนิชา ดังวัฒนาวนิช พร้อมด้วย Friend of L'Oreal มาร่วมงานณ River Park ห้างสรรพสินค้าไอคอนสยาม โดยกว่า ห้าสิบ ปีกับประโยคคุ้นหูอย่าง คุณค่าที่คุณคู่ควรหรือเพราะเราคู่ควร สโลแกนนี้ที่ L'Oreal Paris เริ่มใช้ครั้งแรกตั้งแต่ปีคศ หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง และยังคงได้รับการใช้จนถึงทุกวันนี้ เป็นสโลแกนที่โด่งดังไปทั่วโลกของแบรนด์คือข้อความอันทรงพลังที่กลายเป็นสัญลักษณ์ที่ส่งเสริมผู้หญิงทุกวัยและทุกภูมิหลัง ให้เชื่อมั่นในคุณค่าและความงามในแบบของตัวเอง ด้วยความมุ่งมั่นในการเป็นมากกว่าแบรนด์ความงาม แต่ยังเป็นแบรนด์ที่ส่งมอบพลังให้ทุกคนได้รู้ถึงคุณค่าและศักยภาพของตัวเอง L'Oreal Paris ได้จัดงานฉลองครั้งนี้ขึ้นเพื่อเป็นการตอกย้ำอัตลักษณ์ของแบรนด์ที่มีมาอย่างยาวนาน ติดตามข่าวสารผลิตภัณฑ์ใหม่ของ L'Oreal Paris ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ลอรีอัล ขีด ปารีส ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช ค่ะ
ค่ะก็ขอเอ่อเรียกว่าต้อนรับอย่างเป็นทางการนะคะ น้องๆทั้งสองคนนะคะสู่ครอบครัว
เออ
L'Oreal Paris ค่ะน้องพีก็จริงๆก็ดีนะทั้งทั้งสองคนเพราะว่าเอ่อเหมือนก็จะได้มาช่วยกันส่งต่อ message ไงใช่ไหมสมมติว่าจะให้ดิฉันมาพูดกับวัยรุ่นว่าเอ้ย
อืม
you're worth it อะไรเงี้ยใครไม่มีใครฟังแล้วใช่ป่ะ
เออๆ อา
เอ อเขาต้องฟังเพื่อนเขา
ของแม่ก็คือเป็นคนละ Gen กัน
ใช่ใช่
คนละกลุ่ม
แต่ก็ดูเนียนนะไปด้วยกันได้จริง
เนียนปะ
เออ
เฮ้ยแกคู่ควรอย่างเงี้ย
ฟีลเพื่อน
เออ feel เพื่อน
กับแคมเปญวันนี้
เออ
เนียนปะเนียนปะ
ครับผมว่า
เนียน ๆ
เนียน
กับแคมเปญวันนี้ค่ะ
ก็เป็นวันนี้อะครับพี่ชม
ค่ะก็
แคมเปญของวันนี้เป็นตัวตัวเอง
ก็ ค่ะก็เป็นอีเวนต์ใหญ่เนาะค่ะก็ห่างหายไปนานค่ะอ๋อก็เนี่ยเดี๋ยวติดตามวันที่สิบสองมีอีกงานหนึ่ง
อ๋อ ก็จะมี
อ๋อใช่คือจริงๆวันนี้ก็คือ message หลักๆเนี่ยค่ะก็คืออยากจะบอกเรื่องของเ Self worth คุณค่าของทุกๆคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากจะมาตอกย้ำ message อันนี้ที่ทาง L'Oreal Paris ก็เอ่อเรียกว่า พยายามที่จะสื่อสารมาตลอดใช่ค่ะใช่ค่ะก็ฝากทุกๆแคมเปญนะคะแล้วก็วันนี้จริงๆก็คือมีเรื่องของเอ่อ Stand up ด้วยนะคะที่เอ่อเรียกว่ารณรงค์เรื่องของเอ่อไม่ให้มีการคุกคามกันบนท้องถนนอะไรเงี้ยค่ะก็สามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์ได้นะคะก็มีวิธีง่ายๆดูเป็นคลิปแค่สิบนาทีเท่านั้นเองอะไรเงี้ยค่ะก็จะรู้ว่าเอ้ยเราควรจะรับมือยังไงหรือว่าถ้าเราเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์อะไรเงี้ยเราสามารถแบบว่าเอ่อมีส่วนร่วมในการแบบช่วยยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยก็เข้าไปดูได้
อะไป
ค่ะก็ถูกใจพ่อที่สุดค่ะค่ะ
<laughs>
แต่แม่ขอเวลาทำใจยี่สิบ
ค่ะ ใช่ ก็แต่ว่าจริงๆก็คือยังไม่ใช่เร็วๆนี้หรอกค่ะค่ะก็อีก แปดเก้า ปีนู่นอะไรเงี้ยค่ะ
เออ แล้วทำไมพี่ชมถึงเผื่อเวลาไว้ทำใจ
แต่ทำไมถึงแบบไปดูก่อน
ยาวขนาด
ยี่สิบปีเลยอะคะ
ก็รู้สึกว่าจริงๆมันก็เร็วมากเพราะนี่เขาก็จะหกขวบแล้วเร็วๆนี้ใช่ไหมคะรู้สึกว่าเวลามันก็ผ่านไปเร็วแล้วก็
เออ
คือถ้าเป็นที่นั่นเขาจะรับตอนสิบสามอะไรเงี้ยก็ก็แป๊บเดียวเองอะไรเงี้ยอืมอย่าดับไฟ
ค่ะ อืม
อ่าดูไฟ
สิ
ยังไงนะ
ให้หน่อยค่ะอย่าเคลื่อนที่เยอะค่ะไฟ
เออ
อย่าอย่าแกอย่า
เออ แล้วตอน แล้วพอน้อง ๆ ไปที่นู่น ก็คือคุณพ่อนี่ยังไงคะ เป็นไกด์เองเลย ตรงนี้เป็นอะไร ตรงนั้นเป็นอะไร
พ่อเชียร์ให้อยู่เลยไหม
ก็จริงๆคือเหมือนเราไปทำความรู้จักมากกว่าแล้วก็ไปดูเขายังไม่ได้รับเรานะคะค่ะก็เขาก็
ค่ะ
ไปดูว่า เอ้ยมันเป็นยังไงเพราะมันเป็นโรงเรียนกินนอนใช่ไหมคะก็ถ้าถ้าเราต้องไปอยู่มันต้อง
ค่ะ
ทำยังไงบ้างการสอบ
เออ
เขาต้องเตรียมตัวยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ดูว่าเอ้ยถ้ามันเอ่อไปอยู่ตรงนั้นแล้วออกมาได้แค่ไหนเสาร์อาทิตย์ออกมาได้ทุกเสาร์อาทิตย์หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายๆอย่างเรื่องกฎระเบียบต่างๆอะไรเงี้ยก็ไปไปเรียนรู้ไว้ก็เอาไว้พิจารณาด้วยว่าแม่ไหวไหมอะไรเงี้ย
น้องว่ายังไงบ้างพอไปเห็นแล้วเขาพูดไหมว่าเขาอยากเรียนที่นี่อยากอยู่ที่นี่
เขาก็ตื่นเต้นอะไรเงี้ยเพราะโรงเรียนมันก็เจ๋งอะไรเงี้ยค่ะเขาก็ตื่นเต้นค่ะแต่ว่าก็มีสายฟ้าก็มีแบบ
เออ
เหมือนนึกถึงอนาคตแล้วว่าลังเลแล้วว่าเฮ้ยต้องไม่ได้อยู่บ้านต้องไม่ได้อยู่กับแม่อะไรเงี้ยก็มีใช่ใช่เขาก็จะมีแบบลังเลนิดนึงอะไรเงี้ย
ค่ะ อา ต้องอยู่เอง มีคิดเยอะนิดหนึ่งเหรอคะ?
คือเหตุผลที่ที่อยากให้น้องไปอยู่ที่นั่นคืออยากให้เขาได้ใช้ชีวิตเป็นแบบ
ใช่
nobody แบบอะไร
ก็ด้วยแล้วก็มันก็ฝึกความรับผิดชอบอะไรเงี้ยคือมันพูดง่ายๆมันก็เหมือนเป็นโรงเรียนฝึกลูกผู้ชายอ่ะเออค่ะ
อืม อืม อย่างเกณฑ์การรับของเขาเป็นยังไงคะพี่ชม ต้องสอบเข้าอย่างเดียวหรือยังไงบ้าง?
ใช่มันก็จะมีก็มีสอบด้วยค่ะแล้วก็มันก็จะมีพวก ratio ว่าเอ้ยเด็กเอเชียกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็จะมีวิชา
อา
สอบจากทางนี้ไปแล้วก็ไปสอบสัมภาษณ์ที่นู่นต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
ต้องติวน้องๆยังไงบ้าง
เออ
เออถ้าต้องต้องเข้าจริงๆต้องเตรียมน้องๆยังไงบ้างเออชมไม่ต้องไปจริงๆเอาเขามี
ก็ อ่าเขาก็จะมี guideline มาว่าเออ
guideline มา
เอาแค่นี้เลยค่ะ
มันต้องมีวิชาไหนบ้างซึ่งตอนนี้คือเรายังไม่รู้หรอกว่าลูกเราเก่งหรือว่าอ่อนวิชาอะไรเพราะว่าเขาก็แบบเหมือนยังอยู่อนุบาลอ่ะเออก็เดี๋ยวถึงตรงนั้นก็ดูกันอีกทีนึงแล้วก็
เออ
สอบติดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยค่ะ
พี่ชมวางแผน
แต่ที่ที่ไปดูนี่คือโรงเรียนเดียวหรือว่าไปไปหลาย ๆ ที่ที่ไป survey มา
เออจริงๆไปไปแค่ไปแค่ที่เดียวค่ะใช่ค่ะ
คือหมายมั่นปั้นมือว่าจะต้องเป็นที่นี่เลยอะไร
ก็จริงๆยังมีเวลาตัดสินใจอีกหลายปีอะค่ะก็เพียงแต่ว่ามันเป็นโรงเรียนที่มันอยู่ใกล้ๆลอนดอนแล้วเราก็แบบเหมือน เหมือนมีคนแนะนำพาไปดูได้อะไรเงี้ยก็ก็ไปทำการบ้านไว้ก็เก็บแต้มไว้อะไรเงี้ยแค่นั้นเอง
ในหลายปีนี้คือต้องเตรียมตัวเรื่องครอบครัวด้วยแบบว่าจะย้ายไปอยู่ที่โน่นดีหรือว่าจะยังไงดีอะไรเงี้ย
เอ อก็ ก็ถ้าสมมติว่าไปจริงๆใช่ไหมคะ เราก็คงต้องคิดเออก็อาจจะไม่ได้
Move ไปเลย
move ไปเลยอะแต่ว่าไปไปมาๆอะไรอย่างเงี้ย
ไปไปกลับกลับ เพราะว่ามันมีข่าวว่าเหมือนแบบพี่ชมอาจจะแบบเบรกงานแล้วแบบย้าย
เอองานยกครอบครัวย้าย
ไปเฝ้าลูก
ไปอยู่ตรงนู้นเลยไปอยู่
ไปอยู่โน่นเลย
อีกตั้งเก้าปีก็ทำไม่ไหวแล้วป่ะ
กับลูก
เอาโอ๊ย
อ๋อก็คือวางแผนไว้อยู่แล้ว
เออ ฮะ
จริงเหรอชม
คุณแม่วางแผนแล้ว
เออ
ง่อมมากเลยนะ
คุณแม่จะหายจากหน้าจอไปเลยเหรอคะหรือยังไงพี่ชม
อาจจะขายเสื้อผ้าของแม่ไงจะขายเสื้อผ้าของแม่ไง
อะไรนะคะ อยู่ตรงนั้นก็หมุนตัวได้
อ่า
แสดงว่าแสดงว่าค่อนข้างที่
คอนเทนต์เกิดได้ทุกที่
อันอันนี้คือคิดไว้จริงๆเหรอคือเหมือนว่าชมเตรียมตัวจะเกษียณตัวเองเพื่อที่จะไปดูแลลูกอีกแปดเก้า
จะ
ทุกวันนี้ก็แทบจะไม่ได้ทำอะไรอยู่แล้วก็น้อยทุกวันนี้ก็คืออาชีพแม่เป็นหลักอยู่แล้วค่ะตรงนี้ก็คือถือว่า
ปี
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนาะอืม
อันนี้ถือโอกาสไปดูบ้านที่เผื่อจะอยู่ในอนาคตด้วยไหมคะ
ก็มีดูบ้างมีดูบ้าง
งานในวงการล่ะพี่ชมจะค่อยๆ fade เคลียร์เคลียร์ไปหรือยังไงคะที่เราวางแผนไว้เก้า
มันเป็นเรื่องของอนาคตเนาะเราถึงตรงนั้นก็อาจจะไม่มีใครไม่มีใครสนใจแล้วก็ได้
โอ้โห
ว่าใครจะไปรู้
จริงๆมีช้อยเดียวเลยไหมครับพี่ชมเรื่องโรงเรียนอะไรเงี้ย
อ๋อ
จริงๆแบบ
จริงๆก็ยัง ยังเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะคะก็ดูไว้แหละก็มีในใจหลายๆที่
อ่าถ้าพี่ชมไปน้องเกลก็จะ
ก็ต้องไป
ไปด้วย
อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ด้วย
อ่า
เพราะว่าถ้าเขาโตเกลก็จะแบบว่าอยู่แค่ประมาณปสองปสามอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าประมาณเนี้ยเออก็เกลก็จะแปดขวบอ่ะเออ
เออ แสดงว่าการวางแผนของเราคือจะดูเป็นปีต่อปีอะไรประมาณนี้ไหมพี่
ต้องไป
ก็ยังก็ยังยังยังมึนอยู่ว่าจะยังไงอะไร
ชมค่อยๆดู
ก็ก็ถ้าไปอยู่ก็แสดงว่าเกลก็มีสิทธิ์จะไป
เงี้ยเพราะว่า
จะต้องไปอยู่ที่นู่น
เรียนที่โน่นด้วย
ก็อาจจะเด็กไป
อ่า
ก็อาจจะต้องเป็น feel ไปไปมาๆก่อน
แต่เป้าหมายคุณพ่อค่อนข้างชัดเจนว่า
คือเขาเชื่อว่ายังไงก็ต้องส่ง
ค่ะ
อ่าอืมเชื่อว่ายังไงก็ต้อง
เออ คือมันไม่มีโอกาสว่าแบบส่งน้องไปอยู่นู่นแล้วเราอยู่แค่ตรงนี้แล้วแค่บินไปเยี่ยมอย่างนี้ไม่ได้เลยพี่ชม
ไม่ได้ หัวอกคนเป็นแม่
ก็อาจจะ
ตอบ
ไม่ได้
เดี๋ยวมันไม่ได้คำตอบ
ไม่รู้ยังนึกภาพไม่ออกก็อาจจะตรงนู้นสองเดือนตรงนี้เดือนนึงอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่รู้มันเป็นเรื่องอนาคตค่ะ
ตอนนี้ก็คือคิดไว้หลายแบบ
ใช่ฟุ้งซ่านใช่ค่ะเรียกว่า
ไว้ปักธงเนาะ
จ้า
ฟุ้งซ่าน
หาจุดลงตัวไม่
คุณซ่าน
ตอนนี้คิดคิด
เจอ
<chuckles>
แต่เรื่องนี้เป็นส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
อ่ะพี่ชมขออนุญาตถามหนึ่งครับเรื่องเรื่องเมืองคานแล้วกันครับจะมีโอกาสได้ได้ไป
ได้ค่ะ นี่ไงถึงบอกไงวันที่สิบสองต้องม
เดี๋ยวไป
อ่
า
เดี๋ยวไปที่สอง
าสิบสองมีการเปิด
เออ
ที่สองหรอมีอีกรอบ
ตัว
เอ
หนึ่ง
อเออมี Open Body
อ่า
โอ้โหแม่
เปิดตัว
เปิดตัว
แม่แฟนคลับ
เออ
เอออัปเดตอยู่นะ
ตัวมาก
อัปเดตไหม
เออจะเป็น Open Body หมายความว่าครั้งนี้พี่ชมจะไม่ไปคนเดียวหรือยังไงคะ
ก็รอดู
อ่า
อื ม
แสดงว่ามีเซอร์ไพรส์
ไม่รู้นี่ก็พูดไปเรื่อย
แม่แย้มหน่อยสิยังไงสิบสองมันจะได้เจออะไรยังไงบ้างกับงานที่สิบสอง
ก็ยังมีแถลงข่าวอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะก็เดี๋ยว
เออ
รูปแบบไหนรูปแบบ
ก็คงได้หมายกันได้หรือยัง
แม่ไม่หลุดแม่ไม่หลุดยัง
ยังไม่ส่งเปียยังไม่
ยัง
ฮะ
ทำงานไม่เสร็จ
เออเออ
ยังไม่ส่ง
เรื่องงานแสดงปีนี้นี่ชมยังจะมีงานแสดงอะไรให้เราได้ติดตามไหมปีนี้
ละครคงไม่มีแต่ว่าหนังเดี๋ยวมีตอนเดือนมิถุนาค่ะใช่
อ่าเดี๋ยวไปทำเดือน
ตื่นเต้นไหมคะ
เป็นเป็นหนังของค่าย
มิถุนา
ตื่น
ไหนอะไรยังไงปีนี้จะพลิกบทบาทยังไงฮะ
จีดี พี่ปีพี่พี่
จีดีเอส
หนังค่ายอะไรนะ
จี ดี
พี่ยอพี่ยอพี่ยอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วก็ซันนี่ปะ
เอ็มสาม
เออ
เออ
เอ็มสาม
เป็นเป็นของ เอ็ม สามสิบเก้า จริงๆเป็นของ เอ็ม สามสิบเก้าใช่
อ๋อของ
แต่
ใช่
เมเจอร์
ว่าละครมีติดต่อมาบ้างไหมคะพี่ชมเพราะว่ามีแฟน
ไม่มีใครกล้าติดต่อแล้วตอนเนี้ย
ทำไมอะแฟนๆก็มีความคิดถึงอยู่นะคะใช่ไหม
ไม่หรอกก็ คือไม่ไหวจริงๆ เพราะว่ามีเวลามีคนถามเราก็จะบอกเลยว่าเราเรา ไม่สามารถแบบหกเดือนเก้าเดือนอะไรเงี้ยเราไม่ไหวใช่
ทำงานยาวได้
เรียกว่าอาชีพตอนนี้ก็คือ full time เป็นแม่ไปแล้วอะเนาะ
ใช่ใช่
กับปีนี้มีผลงานหนังแน่นอนให้เราติดตามกัน
มีถ่ายไปตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ
แล้วอ๋อแต่นี่จะมาแล้วชมิถุนายนนี้
แล้วก็ ใช่
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับเรื่องราวข่าวสารที่ลูกปลานำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้เรียกได้ว่าครบรสครบทุกเรื่องจริงๆเลยล่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านใดนะคะที่อยากติดตามข่าวสารงานดีๆแบบนี้ห้ามพลาดกับรายการ IPM Update เลยล่ะค่ะสำหรับวันนี้ลูกปลาและทีมข่าวต้องขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ